ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพก็คือศึกวอลเลย์บอลชายหาด U21 ชิงแชมป์โลกนะคะ จัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเบื้องต้นนะคะ มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกแล้ว บรรยากาศต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงแชมป์โลกที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เริ่มการแข่งขันแล้ว และเนื่องจากในปีนี้มีทีมตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 58 ชาติทำให้ต้องเริ่มต้นการแข่งขันจากรอบคัดเลือกเพื่อหา 4 ทีมเข้าไปเล่นในรอบ main draw ซึ่งจะมีการจับฉลากแบ่งสายอีกครั้งหนึ่ง ในการแข่งขันประเภททีมหญิงซึ่งมีทีมลงแข่งขันในรอบนี้ถึง 21 ทีม การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบแรก เป็นการพบกันระหว่างทีมตบสาวเยอรมันเอเลียสบิวเทนกับคาร่าเดลเซนในเสื้อสีดำพบกับทีมสิงคโปร์อังฮุยหยินกับฮาซิงลินผลปรากฏว่าทีมสาวเยอรมันอาศัยความสูงใหญ่ทำคะแนนจากการตบหน้าเน็ตเอาชนะไปได้ 2-0 เซต 21-6 และ 21-8 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ขณะที่บรรยากาศในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้ตื่นตัวเป็นอย่างมากทุกคนอยากเห็นกีฬาระดับโลกมาแข่งขันในบ้านเกิดของตัวเองและที่สำคัญจะได้เห็นนักกีฬาระดับโลกลงแข่งขันแบบใกล้ชิดซึ่งทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงผู้ที่มาออกกำลังกายบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ต่างเข้ามาชมมาเชียร์นักกีฬาเต็มทุกสนามแข่งขันซึ่งในครั้งนี้ใช้พื้นที่บริเวณหน้าหอโหวตแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองร้อยเอ็ดเป็นสถานที่จัดการแข่งขันมีการแบ่งสนามเป็น2ส่วน คือพื้นที่ภายในเมืองเก่าสาเกตนครและบริเวณกลางบึงพลานชัยถือเป็นการเนรมิตพื้นที่สวนสาธารณะและสวนสุขภาพให้เป็นสนามแข่งขันได้อย่างสวยงาม สำหรับการแข่งขันและการรับเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า 20 ปีชิงแชมป์โลกถือเป็นครั้งที่ 3 ของประเทศไทยและเป็นครั้งที่ 2 ของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยก่อนหน้านี้เป็นจังหวัดอุดรธานีรับเป็นเจ้าภาพในปี 2019 ขณะที่อีกครั้งจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 เมื่อปี 2021 โดยทีมสาวไทยจบอันดับ 15 และทีมชายจบอันดับที่ 8 ของการแข่งขัน มานิต ภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน